โอเค Welcome to Summoner Rift นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ LasNoChes กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัว Pentakill Mordekaiser นะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องเล่นเพราะว่าหยิบ rune มาผิดนะครับ rune damage เราล่อมา เจ็ดสิบหก เลยนะครับ เวทก็เนี่ยนะครับ เวทศูนย์นะฮะ ออกของนี่มา มาเลยบวกมา ยี่สิบ เซ็งนะครับ เอาของมาเอา rune มาผิดนั่นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรเจอกับเอ่อวลาดีเมียก็น่าจะไหวอยู่แล้วเนาะ
You only need to click once.
ต้องดูนะครับ ว่าไหวหรือเปล่า
I like my weapons how I like my
นี่ฮะ Pentakill Mordekaiser นะผม
heavy and metal.
เอ้ยมันน่าจะ มันน่าจะเปลี่ยนท่าวาร์ปเนาะนะครับ แต่มันจะออกแนวนักร้องชาวร็อกเหมือน Pentakill Olaf เนี่ยแหละฮะ โอเค ไม่รู้จะไหวเปล่าหรือนะครับ เจอไอ้วลาดิเมีย ก็ต้องลองลองดูกันไป Fiddlesticks ฟาร์มเร็วฮะ ฟาร์มดีด้วย มันมี skill W ดูดเลือดได้นะฮะ
Time to shred.
ยอดโอ้ แล้วผมมาเจอไอ้ตัวนี้ ตัวตอดไกลๆด้วยนะตัวนี้นะครับ ทั้งการโจมตีและ skill นี่ระยะไกลทั้งนั้น มันใช้ skill มันเสียเลือดนะครับ แต่มันมี skill skill Q ที่มันอัพมาเนี่ยดูดเลือดนะฮะ ครบไปดิ โอ้โหแรงนะครับ ครบทีที่สามแรงมาก แต่เราเข้าถึงตัวไม่ค่อยจะได้ โคบอีกที
How delightful.
นั่นแหละโดนไป เราเองก็เสีย skill เสียเลือดเหมือนกันนะครับ ใช้พลังชีวิตเหมือนกันนะฮะในการกด skill นั่นเอง เป็นค่าใช้จ่ายในการใช้ skill นะฮะ เลือดเรานั่นเอง First blood ไปแล้วครับ จังหวะนี้ แล้วก็ตายไปเช่นกัน โถ่เอ้ย ปะโถเอ้ยน่าจะแฟดเรานึกว่าจะไม่ตายนะฮะ เอ้ยพลาดพลาดพลาด นี่แต่เล่นแอลมาไม่เคยพลาดอะไรแบบไม่ควรจะพลาดอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ย พลาดนะครับแม่งนึกว่าไม่ตายก็เลยไม่อยากแฟด สรุปตายครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ทีมเขาทำมาดีๆเนาะ เราจะทำเสียไม่ได้นะครับเอาใหม่เอาใหม่ พลาดครั้งหนึ่งก็ยังไม่แพ้หรอก ขออภัยด้วยนะครับที่พลาดอะไรก็มาแล้วผมเองก็เจ็บใจเหมือนกันนะฮะ ลืมไปนึกว่ามันไม่ได้อัพ skill มุดดินนะเมื่อกี้มันเวลสองนะฮะ
If I must.
เอ้ยไม่รอด ไม่รอดแล้วล่ะโดนอีกไนท์นะครับ คินเดสแก๊งดีนะฮะ
Up forever.
มันเข้าถึงตัวมันไม่ได้นะเนี่ยมันก็จะใส่ skill ใส่เรา แต่เราใช้ skill โจมตีระยะไกลนะฮะไอระยะใกล้ skill Q ของเราเนี่ย เอ ดี ซี เราตายมั่งละ ใจเย็นครับเจอ ไอตัวนี้ก็งานหนักพอสมควร ถ้าเราทุบมันสามทีมันตายแน่นอนแหละ โดนไม่ดี กำออกไปแล้ว นั่นแหละโถเอ้ย โถมุดดินอีกนะครับ เซ็งเบยน่ะดูดูดูเลือดแม่งฮิวเลย
You only need to click
ไม่เอาไม่เอามันมีอันติแล้วนะครับไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวเราออกต้านทานเวทด้วยนะฮะ เราจะออกนี้ก่อนนะฮะ คาถาสโล รอยัลคริสตัลสเก็ปเตอร์นะฮะ ไปบนต่อไปบนต่อแหมเมื่อกี้อุตส่าห์แฟดไปทุบนะฮะ เสียดายมันมี skill มุดนะครับทีหลังต้องให้มันใช้ skill มุดไปก่อนฮะแล้วค่อยรอมันโผล่ขึ้นมาแล้วค่อยจัดหนักกับมันนะฮะ ผมเองก็โดนแบนอยู่นะครับ โดนแบนเรื่องข้อความอยู่นะ ส่งข้อความได้จำกัดนะฮะ โอเค กลับมาละ ห้าห้าแล้วนะครับ ฝั่งมันก็กลับบ้านเลยทีเดียว ซี เอส ก็เท่ากันแหละนะครับ เยี่ยม ระวังคินเดช ก็เข้าถึงตัวไม่ถึงนะฮะ เข้าไม่ถึงตัว โดนมันฮิวอย่างเดียวเลยนะครับ ขโมยพลังชีวิตอย่างเดียวเลย คุบได้แค่ทีเดียวเองนะครับ แม่งหนีละ โอ้ย น่าจะมีอะไรสโลว์มันหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราออกกระทาน้ำแข็ง เราใส่อันตีแต่มันมันก็จะสโลว์เรื่อยๆนะครับ เอ้ย ชีวิต เจอหนักจริงๆ อันตีมาเลยพวก ไปเลย โอ้ย เราโดนอีก โอเค โอเค ได้คิวแล้วนะครับ เฮ้ย โคตรเหนื่อยเลย เจอตัวบ้าบอนี่ ดึงเลย ไป บนต่อนะครับ เราวาร์ปไปล่างดีกว่า มาเลย มาเลย โห พอได้แล้ว พอได้แล้ว ความหิวไม่เคยปราณีใคร ผมเองก็หิวมาแล้ว ว่าเขาเราก็หิวเอง ไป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  ไปบน ไปบน เรายังคิวมันไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้ไอ้ Fiddlesticks มันคิวไป ใจเย็นใจเย็น จะไหวไหมนะน่าโดนอันตีอีก ไม่รอดนะครับ รอดอยู่เซตมาช่วยเว้ย ไม่รอด บอกแล้วผมบอกอะไรไม่เคยพลาดนะเผลอๆเซตไม่รอดด้วยเนี่ย ทุบไม่ถึงว่ะเนี่ย มันเสียเปรียบงี้นะฮะ เจอวลาดิเมียร์ มังกรถูกไอ้นี่ละ มังกรมันได้ไปแล้ว
Pain, no trade.
ไม่ไหวนะครับ กลับดีกว่า โอ้ย โคตรกากเลยผมตอนนี้นะครับ เจอไอ้ตัวนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับ โถยังรอดอีก อันตีไปเลยลูกพี่ นั่นแหละ ไป ไปเล่นบนเราต่อ ว่างๆมาทีนะครับ Windows Stick เซตแบกเว้ยนะครับ เซตเกิดเว้ย สามหนึ่ง เราไม่ยอมให้เขาแบกหรอก เราต้องทำอะไรด้วย
Misery Company.
Windows ไม่มีอันตินะครับ อันติกลางไปแล้ว
Desolation is coming.
ขาดเงินอีกเท่าไหร่วะเนี่ย จะได้ของ เฮ้ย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  ใส่เรียบร้อย นั่นแหละ เอ้า มันยังได้คิวอยู่เนี่ย โถ ผมยังไม่ได้คิวเลย โอ้ย อด
If I must.
เราไม่ได้คิวเลยนะครับ ตอนนี้ ศูนย์หนึ่งสาม
I'm red.
หลังเกมขอให้ได้คิวแล้วกันนะครับ ไปยิงมันคลินเด็ดวิญญาณของผม ขนาดซับไม่ยังศูนย์คิวสองตัว
Affliction for
ล่างโดนละ
An ally has been slain.
ถอยถอยเร็วถอยเร็ว กลับบ้านดีกว่าครับ อยากไปเล่นล่างจังเลยเห็นเขาบวก
Your team has destroyed a turret.
อะไรแล้วทุบทีดิ เอ้ยเกือบตาย
So be it.
นั่นแหละเยี่ยม แม่งอยู่โน่นโอ้โหเลือดมันเด้งขนาดนั้น skill Q มันดูดเลือดเรื่อยๆนะฮะ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เขาคิวกันละนาวเราไม่ได้คิวเลยนะครับ ได้ของแล้วเว้ย รองเท้าเป็นต้านทานเวทดีกว่า น่าจะไปทันแหละ สี่สามสอง หนึ่ง ลุย เนี่ยขานี้มี slow แล้วเว้ย ครบไปดิ เฮ้ย slow ที
For great.
ทุบทุบนั่นแหละครับผมบอกแล้วมีคาถาเนี่ย โหดกันเลยทีเดียว นี่แหละฮะคาถามันหนีไวแล้วก็ออก slow ก็จบแล้วนะฮะ ได้ได้เพิ่งจะได้คิวสิบสี่นาที
Misery loves company.
เสียดายนะบันติแม่งหมดก่อนนะฮะ เยี่ยม สุดยอดมาก Fiddlesticks เล่นเก่งมากนะฮะ โซน่ามันยังโหด เอ้ยไม่ใช่โซน่าเลียวน่าถุย เออ triple kill นะจ๊ะนะจ๊ะ
This whole living thing is highly overrated.
triple kill อีกแล้วเหรอ ไปกลับบ้านหนึ่งตายหนึ่ง ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย นี่เลยดีกว่า ไปลุย
We shall see.
ฝั่งมันคงจะยังไม่ยอมง่ายๆหรอกเนาะยี่สิบอะหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ฝั่งนู้นก็แจกทุกคนแหละยกเว้น กินเด็ดหรอมั้งกินเด็ดกินกินเด็ดมันก็แจกนะครับ แต่มันเกิดกว่าเกิดกว่าหลายๆคนนั่นเอง
Misery loves company.
จริงๆเราแรกๆเรายังสู้มันได้นะเวลาดีแต่พอมันคิวไปหนึ่งตัวเราสู้ไม่ได้แล้วนะ ใครจะไปสู้ตอนมันดูดเลือดได้ล่ะ โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับผม โถ่เอ้ย โดนไอ้นั่นอีก เข้าไปตลอดเลยนะฮะ ถ้ามันบวกหนึ่งหนึ่งกับผมเมื่อกี้มันแพ้แน่นอน เอามังกรดีกว่าครับ โซโล่มังกรก็ได้มา เดี๋ยวเราเผื่อได้คิวมังกรเราจะน่าจะได้บารอนด้วยนะครับ เอ้ย เราจะได้คิวมังกรแล้วเราจะได้คิวแชมเปี้ยนด้วย เออ ไม่ได้บารอนถุย แหม ช่วงนี้พูดผิดบ่อยยังเลยนะครับ ขอบใจที่มาช่วย ได้มังกรแล้วเว้ย ออกนี่เลย เราไปต่อ
Desolation is coming.
เรามังกรผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่นะครับ
You only need to click once.
เดี๋ยวคลิปไปมังกรน้อย โถ่เอ้ย หมดซะละ มังกรหมดแล้วนะครับ เราไม่น่าไอ้นี่เลย น่าจะเลือดเต็มๆเนาะ
Must.
โอ้ย ไอ้นี่เก่งมาก แป๊บเดียวฆ่ามันได้ละ
Time.
ทุบทีดิ นั่นแหละ เยี่ยม ยิงมัน เออ เยี่ยม ถอยมาก่อนพี่น้อง ถอยมาก่อน เย้ เวนี่ได้คิวเว้ย แหม ขอเราได้คิวหน่อยก็ไม่ได้ อืม รอไปนี่เลยนะครับ สองใต้หนึ่งเอง โถ ไม่ได้คิวเลย ช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับงานนี้ เอาเป็นว่าพานี้ไปดูกันฮาๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาโชว์โหดอะไรเลย ไอ้พวกนี้ ไอ้เซตนี่เอาไปคิวเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ ป้อมบนไปป้อมแล้ว หมวกแดงขายเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยเลยเหรอ แพงจัง โอเค กลับบ้านนะครับ ไป เดินเดิน ขี้เกียจวาร์ปว่ะนะครับ ยังไม่อยากวาร์ปเท่าไหร่ เอาลิฟเพิร์สนี่กี่รอบแล้วเนี่ย
You only need to click once, fool.
ลาบาดอนเดสแคป
So be it.
เฮ้ย ขอไปแจมด้วยดิ ไม่น่าทันนะ ตายก่อน วินโดว์แม่งโหดนะฮะ เก้าตายสาม ไม่น่ารอด ยาโอ อืม เจ็บ เอ้ย โอ้ย โดนตีอีก เออ ไม่รอดครับ ด้วยความหิว โห โดนอันติมันดันออกมานะครับ เราก็เข้าไม่ถึงตัวเด็กอย่างนี้ อันติไอออเรเลียน ออเรเลียนโซนะฮะ ได้หมวกแดงแล้ว ฝั่งมันยังไม่ยอมเว้ย เล่นไปต่อ ไม่รอดครับ มังกรมายัง อีกกี่วิ หนึ่งนาทีกว่าๆ โอ้เซตมา ก็ไม่รอดนะครับ ไม่รอดคู่เลย ไปดิครับ จังหวะนี้ มึงตาย คินเด็ด โถ่เอ้ย แฟดเลย เราเองก็เดินช้าจะไปทำอะไรเขาได้วะเนี่ย ว้าย ได้คิวเลย มันก็ได้มา
But it still works.
ขอทุบทีดิ อีกที นั่นแหละ ระวังระวัง เพราะว่า skin นี้สวยสุดแล้วล่ะของไอ้แคทรีนเนี่ยนะฮะ เฮทันเตอร์นะผม ก่อนอีกสามสิบวิ
We shall see.
เฮ้ยออเรเลียนโซไปนู่นแล้ว ตาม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  อะไรแล้วยิงมัน เฮ้ยที่ โถ่เอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่คินเดตมันยิงยิงไอ้นั่นให้นะครับได้อยู่ได้อยู่ งานนี้ไม่ต้องทนต้องแทงแล้วเราไม่ได้คิว เราต้องไอ้นี่เว้ย เอาคิวโดยการออกเวทแรงๆ มาเวนี่โชชัม triple kill ace กันเลยทีเดียว มังกรเถอะครับพี่ ฝั่งนู้นยับเลยนะครับตอนนี้ เมื่อกี้คินเดตยิง <laughs> ยิงไงตัวนั้นให้นะวอลเลนโซถ้ามันไม่ยิงเราก็ไม่ได้แล้วล่ะนะครับคินเดตมันยิงให้เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่นะครับเป็นเหมือนวิญญาณที่ผมฆ่าได้ผมฆ่ามันได้แล้วผมก็ใส่ ulti ที่มันอยู่นะครับ ผมเลยสามารถควบคุมวิญญาณมันได้นั่นเอง
Desolation.
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ออกซอนย่าแล้วก็ เออ แล้วก็เจาะเกาะเวทแล้วก็ไอ้นี่แล้วเนาะ ไอเทมเวทพื้นฐานเลยนะครับ
Misery loves company.
ยาวออกมาหน่อย
You only need to click once, fool.
ไม่มีใครอยู่ ว่าแล้วไปไหนแล้วครับ ว่าแล้วต้องอยู่ในนี้นะฮะ เฮ้ยชวับยิงมันตีมัน ตีมันตีมัน โหมาเยอะขนาดนี้แล้วทีมเราหายไปไหนหมดวะเนี่ย อืมทีนี้ทีมเราไม่มากันนะฮะ ทีมเราแม่งไม่เอาคิวละ คิวเยอะกันแล้วนี่เออเอาป้อมดีกว่านะ ผมแม่งหกตัวเอง Double kill Triple kill อีกแล้วครับท่าน ยับนะครับฝั่งนู้น มันจะยอมก็ไม่แปลกแล้วล่ะ แต่เราทุบแรงจริงๆแหละนะครับ ยาโอหนึ่งแปดเว้ย เวนี่ก็โคตรแรงแล้ว
How delightfully painful. Affliction. Feels good to make.
มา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  โอ้ตัวโห ไปเลย นั่นแหละช่วยตีหน่อย มานี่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  ไม่รอดครับวิญญาณยาโอะไปแล้วฮะ เอาเลยหรือ เอาก็จัดไป โอเคกลับนะครับได้ซอนย่าแล้ว โอ้ ได้บอลลอนปุ๊บเอ็นเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอมเลย โอเคนะครับก็ วันนี้ก็แรกๆก็ไม่ได้คิวเลยนะครับยี่สิบนาทีแรกไม่ได้คิวเลยหลังๆยี่สิบนาทีมาเริ่มได้คิวฮะก็จบไปที่สกอร์หก ตายสี่มั้งนะครับก็โอเคไว้เจอกันพาหน้านะครับสำหรับ